สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาตามกันต่อนะครับกับ2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับซึ่งเป็น2สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ2สูตรนี้ลงเทียบชนไว้ชนกันที่ เลข8เลข1เลข0นะครับกับผลรางวัลที่ออก700นะครับ หลัก10บนนะครับเลข0นะครับเข้ามา เดี๋ยวของงวดนี้เรามาตามต่อนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ สถิติของสูตรก็ถือว่าเดินดีนะครับทั้ง2สูตรเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก662นะครับ เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดติดนะครับเดี๋ยวของงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะไปต่อหรือไม่นะครับ คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ2สูตรนี้นะครับเทียบชนกัน สถิติก็ตามนี้นะครับสูตรที่1นะครับ สูตรนี้เป็นตัวเลข6ตัวนะครับก็เยอะนะครับแต่เราก็ ไม่เอาทั้งหมดนะครับมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนดูนะครับว่า จะชนกันกี่ตัวนะครับ สูตรนี้นะครับของงวดที่แล้วนะครับคำนวณไว้890123นะครับกับผลรางวัลที่ออก700นะครับ หลัก10นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข0 สถิติก็ที่ลงสูตรนี้ก็2งวดล่าสุดนี้นะครับ ที่ลงเห็นผลงานจริงๆนะครับ แต่ที่เหลือนี่เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักพันนะครับ2ครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยบน แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2ของงวดนี้ หลักแสนนะครับตัวแรกก็คือเลข5นะครับหลักพันก็คือเลข8บวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข5นะครับ5บวก8เป็น13 13บวก8เป็น21นะครับ21บวก0บวก5เป็น26นะครับ ได้เลข6สูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ7 8 9 0 1 6ตัวนะครับทั้งหมด16กพ.68นะครับจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ6ตัวนี้เยอะนะครับแต่เราไม่เอาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับ สูตรที่2นะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับสูตรนี้เข้ามาจากงวดที่ออก662เหมือนกันนะครับเป็นตัวเลข5ตัวนะครับ งวดแรกที่ลงนะครับสูตรนี้ก็คือ17มกราคมนะครับเข้ามา แล้วก็1กุมภาที่ผ่านมานะครับกับผลรางวัลที่ออก700นะครับ หลัก10บนนะครับ เลข0อันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ที่เห็นผลงานก็2งวดล่าสุดนะครับ งวดนี้งวดที่3นะครับที่เราจะมาลุ้นต่อนะครับ ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะครับตัวแรก มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ หลักหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นะครับเลข5 1บวก4เป็น5 5บวก5เป็น10นะครับได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับสูตรนี้ก็จะเป็น3 6 9 2 5ตัวนะครับสูตรนี้16กพ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของ หลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบนสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตรนะครับ ตัวที่ชนนะครับ เลข0เลข3ไม่มีมีเลข6เลข9ชนกันอยู่3ตัวนะครับ ชนกันที่เลข0เลข6เลข9นะครับ16กพ68นะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็น2สูตรเก่าที่เข้าตัวชนมาจากงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับจะไปต่อหรือไม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาก็หลุดได้เหมือนกันนะครับสูตรใหม่ก็อาจจะเข้าได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นชุดแรกนะครับที่ลงนะครับใน งวดนี้นะครับก็รอดูสูตรที่เหลือประกอบกันไปนะครับค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดแรกก็ลองดูหรือใคร ตรงใจโดนใจแล้วก็ นำไปพิจารณาดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ